มาดูจุดยืนแล้วก็เป้าหมายชัดๆของกองทัพบกกันนะครับในวันนี้ แปด ธันวาคม หกแปด เสนาธิการทหารบกพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์บอกเลยว่าเป้าหมายก็คือกองทัพบกจะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางการทหารไปอีกยาวนานเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานของเรานะครับขณะที่เพจกองทัพบกทันกระแสก็โพสต์บอกเหมือนกันว่าตอนนี้พื้นที่ปราสาทตาควายปะทะดุเดือดงานหินงานโหดส่งใจให้ทหารแนวหน้าด้วยเพราะว่าณเวลานี้ครับหลังจากทางกองทัพภาคที่สองได้มีการตัดเส้นทางการลำเลียงของทางฝั่งกัมพูชานั่นก็คือกระเช้ากับบันไดที่ขึ้นไปยังเนินสามห้าศูนย์รวมไปถึงเส้นทางบำรุงกำลังที่ส่งเข้ามายังปราสาทตาควายณขณะนี้ก็เกิดการสู้รบกันบริเวณโดยรอบปราสาทตาควายจับตาดูให้ดีครับว่าทหารไทยเราจะสามารถยึดปราสาทตาควายคืนมาได้หรือไม่และขอให้ทหารทุกท่านปลอดภัยนะครับจากพื้นที่กองทัพภาคที่สองพามาดูพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งดูแลความมั่นคงในจังหวัดสระแก้วกันบ้างนะครับก็โพสต์บอกเลยว่ากัมพูชาเป็นภัยคุกคามกัมพูชาเตรียมการรบตลอดแนวพบการเคลื่อนกำลังเคลื่อนย้ายอาวุธหนักเข้าประชิดชายแดนเป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตยของไทยกองกำลังบูรพาจึงเข้าปฏิบัติการทางทหารยึดคืนพื้นที่อธิปไตยพื้นที่จังหวัดสระแก้วขอส่งกำลังใจให้กับทหารทุกท่านด้วยนะครับ